เอา ไปหักไม้มาครับหนึ่งท่อน ดูวิธีทำงานของอาจารย์จ่อยครับ คันคูนี้เรา ก็ไม่ทำไม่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 ได้ทำละเอียดมากนะครับเพราะว่า เรา เราเน้นขุดสระนะครับเน้นขุดสระ ดินส่วนที่ขนขึ้นมาเนี่ยก็คือ ขนมา ให้ลูกค้าครับให้ให้มันเสร็จสระนะครับ เราก็จะทำให้พอประมาณนะครับพอ แต่งแต่งพอ พอดูได้ครับพอดูได้พอรถผ่านได้ ลูกค้าก็มาปรับแต่งเองนะครับอยากให้ดูดูดีสวยงาม เพราะว่า ดินมันเปียกด้วยครับ ดินมันเปียกมันทำยากนะครับ ดูครับจานจ่อยครับ แมคโครมีใบมีดครับ เอา วันนี้วันเก็บงานครับ เก็บงาน เบิ้งรถครับ <laughs> อหย่างของเราอ่ะ <laughs> ที่เหลือก็ให้เป็นงานเก็บของรถไถครับทีนี้ครับ <laughs> <laughs> ต้องยอมรับครับว่าการใช้ control ของแกนี่ สุดยอดครับ เล่าดีกีตาร์เป็นครับพี่น้อง มือเล่านี่เร็วครับ ทักษะในการใช้นิ้วมือครับ หมองไหนบ่พอก็ตักมาเติมไซครับอ่า <laughs> กิ้งไปกิ้งมา มีรถไถแลนลูป หลังลีดครับหลังเมื่อกี้ลีดจังน้อยนี่แจ๋วเลยครับ ยัง <laughs> นี่ก็เป็นอีกเทคนิค หนึ่งของอาจารย์จ่อยครับ <laughs> รถแมคโครดันดินครับ รูดกลับครับทีนี้ ต้องหาท่อนไม้ท่อนที่มันตรงๆครับ <laughs> เอา เล่นท่อนใหม่แล้วครับจานจ่อยทีนี้ครับ เล่นท่อนยาวครับทีนี้ครับ นี่ นี่ครับท่อนนี้ว่าทีเด็ดครับ นี่ครับต้องได้เหลี่ยมได้ทรงครับ ถ้าไม่ได้เหลี่ยมได้ทรงแกไม่ยอมครับจานจ่อยนี่ นี่ <laughs> ออกข้างทางไปก่อน ไปไหนก่อน